ตอนที่ สิบเอ็ด ศัตรู นายแกล้งอำเราเหรอ เปล่าเราพูดจริง ถ้าจริงแล้วสรุปนายแต่งกับใคร สิทธา พิธา อย่าบอกนะว่า วินเหรอ ทิมยังไม่ยอมตอบเพื่อนว่าเขาแต่งงานกับใคร ยิ่งทำให้เพื่อนของเขาสับสนมากยิ่งขึ้น เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเราไม่อยู่แค่ไม่กี่วันกลับมานายแต่งงานไปแล้วเนี่ยนะ รู้ว่าเคยรักกันแต่มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอทิม นายคิดดีแล้วเหรอ เราคิดดีแล้วและก็เซ็นสัญญาแต่งงานไปแล้วด้วย สิทธาเหรอ ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันได้แล้วเหรอ อาร์ตคิดว่าทิมกับสิทธาไม่เหมาะสมกันแต่เมื่อเพื่อนยืนยันว่าอีกฝ่ายเป็นคนดี เขาก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนและไม่เคยก้าวก่าย ไม่ใช่สิทธาเราแต่งงานกับวิน ดีใจด้วยนะทิม อาร์ตอวยพรเพื่อนด้วยความยินดี เขารู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินว่าเพื่อนแต่งงานกับวิน แม้ทั้งคู่จะเลิกกันไปสิบปีแล้วแต่เขาก็รู้ดีว่าลึกๆแล้วทิมยังคงรักวินอยู่เสมอ ไม่ต้องอวยพรหรอกเราถูกบังคับให้แต่งงานกับเขา ทิมตัดสินใจเล่าถึงเหตุผลที่ทำให้เขาต้องแต่งงานกับวินให้เพื่อนฟัง เพราะนอกจากอาร์ตแล้วก็คงไม่มีใครที่เขาจะเล่าให้ฟังได้อีก แล้วนายจะทำยังไง ถ้าแม่นายรู้เข้าแล้วยังพ่อแม่ของวินอีก นายคิดว่าจะปิดเรื่องนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนรู้เรื่องนี้ ความลับไม่มีในโลกหรอกทิม อาร์ตเตือนเพื่อนด้วยความเป็นห่วง เรารู้แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องระหว่างเรากับวิน จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เราอาจจะเลิกกันก่อนที่ทุกคนจะรู้ก็ได้ พูดอะไรแบบนั้นจะแต่งจะเลิกกันง่ายๆ ขนาดนั้นได้ยังไง ทิมนิ่งไปสักพักแล้วบอกเพื่อนว่า นายก็รู้ว่าระหว่างเรากับวินมันแทบไม่มีทางเป็นไปได้ เราไม่ควรอยู่ด้วยกันวินเองก็เพียบพร้อมทุกอย่าง เขาจะแต่งงานกับใครก็ได้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เราที่จะทำให้เขามีปัญหากับที่บ้าน ไม่แน่นะถ้าอยู่ด้วยกันสักพักเขาอาจจะเบื่อและขอเลิกกับเราเองก็ได้ เบื่อเหรอ นายคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะเบื่อนาย เราจะบอกอะไรให้นะทีม เรื่องงานเลี้ยงที่บอกว่าจัดเพราะอาจารย์สุนีอยากเจอพวกเรา จริงๆแล้ววินเขาเป็นคนขอร้องอาจารย์ให้บอกแบบนั้น แล้วเขายังส่งคนไปรับอาจารย์มาจากอเมริกาเอง ที่เขาพยายามทำถึงขนาดนี้นายคิดว่าเพราะอะไร เพราะอยากเจอเพื่อนเหรอ ไม่ใช่หรอกทิมเพราะเขาอยากเจอนายต่างหาก แล้วนายคิดว่าผู้ชายที่รักนายขนาดนี้จะเบื่อนายง่ายๆเหรอ ไม่มีทาง ทิมอึ้งไปหลังจากได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากเพื่อน เขาไม่คิดเลยว่าวินจะทำเพื่อเขาถึงขนาดนี้ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเรื่องระหว่างพวกเขาก็เป็นไปได้ยากอยู่ดี ถึงจะรู้แบบนั้นแต่เราก็ยังกังวลอยู่ดี แม่เรานายก็รู้ ทิมถอนหายใจอย่างเป็นกังวล ทิม เอาเป็นว่าตอนนี้นายนอนพักก่อนนะ แล้วค่อยๆคิดว่าจะเอายังไงต่อไป ทุกอย่างมีทางออกเสมอ กลางดึกคืนนั้นวินแอบเข้ามาเหมือนคืนก่อนเขามองไปยังทีมที่กำลังหลับอยู่ด้วยแววตาอ่อนโยนและเดินเข้าไปห่มผ้าให้อีกฝ่าย เขาอยากจะก้มลงไปจูบทีมแต่ก็กลัวจะทำให้อีกฝ่ายตื่น เมื่อยืนมองสักครู่วินก็เดินออกจากห้องของทีมใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชาแล้วหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรออก วิทยานอนหรือยัง ยังวันนี้เราเข้าเวรดึกมีอะไรหรือเปล่าวินวิทยารู้สึกแปลกใจที่เพื่อนโทรมาหาในเวลาดึกขนาดนี้ วิทยาเรามีเรื่องรบกวนนายช่วยตรวจสอบรถกระบะทะเบียนมร สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเชียงใหม่ให้เราหน่อยได้ไหมว่าเป็นของใคร มีอะไรหรือเปล่าวิน เราต้องการตรวจสอบอะไรบางอย่างก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ ขอโทษจริงๆที่ยังบอกไม่ได้เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็คให้แล้วถ้าได้เรื่องยังไงเราจะส่งข้อความไปบอกนะ ขอบใจนะวิทยา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นมันรวดเร็วมากจนเขาเองก็ไม่สามารถจำอะไรได้มากนัก แต่โชคดีเหลือเกินที่กล้องหน้ารถของเขาสามารถบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ทำให้วินสามารถรู้ทะเบียนรถที่ตั้งใจจะขับชนทีม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมตื่นนอนและเดินลงบันไดมาที่ชั้นล่างของบ้านเขาไม่กล้าใช้ลิฟต์ที่มีอยู่บ้านแค่สามชั้นจำเป็นแค่ไหนถึงต้องมีลิฟต์นะทีมคิด เขาเดินลงมาทั้งชุดนอนผมที่ยุ่งเหยิงและหน้าที่ยังไม่ได้ล้างเพราะคิดว่าวินคงไปทำงานแล้วเหมือนวันก่อน ตื่นแล้วเหรอทีมตกใจเมื่อได้ยินเสียงวินเมื่อหันไปก็เห็นว่าอีกฝ่ายนั่งอยู่บนโซฟา โดยแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมที่จะออกไปทำงานเมื่อนึกถึงสภาพของตัวเองตอนนี้ทำให้ทีมรู้สึกอายขึ้นมาเล็กน้อย คุณยังไม่ไปทำงานเหรอ ไม่ วันนี้ไม่มีประชุมตอนเช้าเลยไม่ต้องรีบไปหิวหรือยังผมให้แม่บ้านไปซื้อโจ๊กมาไว้ให้ เมื่อคืนคุณแทบไม่ได้กินอะไรเลยเช้านี้ทานโจ๊กเยอะๆหน่อยนะจะได้อยู่ท้องวินพูดพร้อมชี้ไปยังโต๊ะอาหารที่มีอาหารเช้าวางเตรียมไว้ให้ทั้งคู่ วันหลังผมจะทำอาหารเช้าเองนะไม่ต้องรบกวนแม่บ้านหรอกงานบ้านก็เหมือนกันผมทำเองได้บ้านนี้ไม่ได้รกอะไรมากมาย ภรรยาของผมไม่ต้องทำงานบ้านหรอกคุณแค่ใช้ชีวิตแบบที่อยากจะใช้ก็พอ ส่วนงานถ้าคุณไม่อยากทำก็ลาออกได้เลยนะภรรยาคนเดียวผมดูแลได้ ภรรยาภรรยาย้ำอยู่ได้รู้บ้างไหมว่าคนฟังอายแค่ไหน แล้วจะให้เขาลาออกมานั่งเฉยๆอยู่บ้านเหรอเป็นง่อยตายพอดี ทิมคิดแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปได้แต่ก้มหน้าก้มตาทานอาหารไปเงียบๆแผลคุณเป็นยังไงบ้างทิมถามเมื่อมองไปที่ข้อศอกของวินที่ยังมีผ้าปิดแผลอยู่ ก็ยังตึงๆอยู่แต่ไม่ได้เจ็บมากอะไร เดี๋ยวทานข้าวแล้วผมเปลี่ยนผ้าปิดแผลให้นะคุณก็ระวังอย่าให้โดนน้ำแล้วกัน ครับวินตอบยิ้มยิ้มการมีใครบางคนที่คอยห่วงใยและดูแลมันดีแบบนี้นี่เอง หลังจากเปลี่ยนผ้าปิดแผลให้วินแล้วทีมก็รีบขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปทำงานเพราะอีกฝ่ายยืนกรานว่าจะไปส่ง หลังจากส่งทีมถึงที่ทำงานแล้ววินก็เข้าไปทำงานในบริษัทของตัวเอง ท่าทีของเขาในสองสามวันนี้ทำให้พนักงานบริษัทของเขาแปลกใจเป็นอย่างมาก ท่านประธานไม่ขับรถสปอร์ตแต่เปลี่ยนมาขับรถอีโคคาร์ธรรมดาธรรมดาและดูเป็นมิตรมากขึ้น เมื่อวินไปถึงห้องทำงานวิทยาก็โทรเข้ามาพอดี วินได้เรื่องแล้วนะ รถกระบะคันนั้นเป็นรถขนคนงานของสวนส้มแห่งหนึ่งที่ฝางแต่ปกติแล้วรถจะมีไว้วิ่งรับส่งคนงานในพื้นที่ไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่น นายอยากรู้อะไรเพิ่มหรือเปล่า ไม่มีแล้วขอบใจมากนะวิทยา ไม่เป็นไร ว่าแต่จะบอกฉันได้หรือยังว่านายให้ฉันตรวจสอบให้เพราะอะไร รถคันนั้นพยายามพุ่งชนทีมที่หน้าบริษัทเมื่อเย็นวานนี้ หาอะไรนะพยายามชนเลยหรืออุบัติเหตุหรือเปล่าวิน ไม่ใช่เป็นการจงใจเรามีวิดีโอจากกล้องหน้ารถที่บันทึกไว้เห็นได้ชัดว่าจงใจจะพุ่งชนทีม แล้วนายจะเอายังไงต่อไปมีอะไรให้เราช่วยไหมจะแจ้งความหรือเปล่า ยังก่อนเราจะลองสืบต่อเองถ้ามีอะไรที่ต้องให้นายช่วยเราคงต้องรบกวนนายอีกนะวิทยา ไม่เป็นไรเพื่อนติดต่อมาได้เลยนะ ขอบใจนะ วินวางสายพร้อมถอนหายใจรถส่งคนงานวิ่งอยู่ต่างอำเภอที่อยู่ไกลออกไปจู่ๆขับมาถึงในตัวเมืองเพื่อพุ่งชนทีมนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาใครกันนะที่ต้องการทำร้ายทีม เลขาของเขาเคาะประตูแล้วแจ้งว่าผู้จัดการฝ่ายการเงินมาแล้วให้เข้ามาพบเลยไหมคะ เพราะมีเรื่องอื่นที่เร่งด่วนกว่าทำให้วินลืมไปเลยว่านัดหมายให้ผู้จัดการฝ่ายการเงินขึ้นมาพบวันนี้ ขอเวลาผมสิบนาทีนะแล้วก็แจ้งเลื่อนการประชุมจากช่วงบ่ายมาเป็นตอนนี้เลยแล้วยกเลิกนัดที่เหลือให้ด้วยช่วงบ่ายผมจะออกไปข้างนอก หลังจากบอกเลขาแล้วเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรออกไปหาใครบางคน ผมคิดว่าผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณช่วงบ่ายคุณสะดวกหรือเปล่าเราคงมีเรื่องต้องคุยกันยาว ช่วงบ่าย วินจอดรถที่ทางเข้าสวนบวกหาดแล้วเดินก้าวเท้ายาวๆเข้าไปยังพื้นที่สวน ที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองเชียงใหม่ที่ผู้คนมักจะมาใช้ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจกัน แต่เพราะขณะนี้เป็นช่วงบ่ายของวันธรรมดาทำให้มีผู้คนบางตาและเมื่อวินมองไปทั่วๆก็เห็นคนที่เขามาพบนั่งงอเอนหลังอยู่บนม้านั่งตัวยาวริมน้ำนัดเจอกันที่สวนนี่เป็นแนวคิดแบบใหม่ของนายเหรอกลายเป็นคนรักธรรมชาติตั้งแต่เมื่อไหร่ปกติเห็นไปแต่ผับวินถามทันทีที่ทรุดตัวนั่งลงข้างๆอีกฝ่าย ร่างสูงที่นั่งไขว้ขาเอนหลังอยู่บนม้านั่งขยับตัวเล็กน้อยแล้วบอกเขาว่า ไม่ได้รักธรรมชาติแต่เพิ่งรู้ตัวว่าไม่ได้ออกมาสัมผัสแสงแดดนานแล้วเลยมานั่งรับวิตามินดี เป็นความคิดที่ดีนะแต่ตอนนี้มันเพิ่งบ่ายสามเร็วไปชั่วโมงหนึ่งนะเพื่อนวินกล่าวพลางหัวเราะเบาๆกับความเปิ่นของอีกฝ่าย เออสงสัยว่ารักสุขภาพจะไม่ใช่แนวผมจริงๆสินะ ใช้ชีวิตแบบค้างคาวเหมือนเดิมดีกว่าอีกฝ่ายบอกวินอย่างอารมณ์ดี เจสันเป็นเพื่อนที่วินพบสมัยเรียนที่เยอรมันแม้ว่าจะอายุมากกว่าวินหลายปีแต่ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจสันมักจะเดินทางไปทั่วโลกและโชคดีที่ช่วงนี้เขาอยู่ที่เชียงใหม่พอดี พวกเขาเป็นเพื่อนแบบที่ต่อให้ไม่ได้เจอหรือไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนแต่ความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ทั้งคู่สามารถหยอกล้อกันอย่างสนิทสนมได้ทันทีที่พบกัน มีเรื่องสำคัญสินะอีกฝ่ายเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงจริงจังเพื่อถามวิน อืมคนรักของผมถูกปองร้ายมีคนพยายามทำร้ายเขาวินบอกด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด อ๋อก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้คนรักคืนเจสันแซวเพื่อนเพราะพวกเขาสนิทสนมกันจนรู้ดีว่าอีกฝ่ายเฝ้ารอวันที่จะได้คนรักคืนมานานแค่ไหน แต่คุณแน่ใจได้ยังไงว่าเขาถูกปองร้ายจริงๆเจสันเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันทีที่พูดถึงเรื่องนี้ จู่ๆรถกระบะที่มักจะใช้งานที่ต่างอำเภอก็ขับมาถึงในเมืองแถมยังจงใจพุ่งชนเหมือนรออยู่ก่อนแล้วคุณว่ามันเป็นไปได้ไหมแล้วถ้าคุณเห็นสิ่งนี้คุณจะเข้าใจ วินเปิดคลิปจากกล้องหน้ารถให้เจสันดู อืมเข้าใจละเจสันบอกทันทีที่ได้เห็นหลักฐานจากวิน แล้วคุณต้องการให้ผมทำยังไงถ้าเจอตัวคนขับแล้วให้ผมจัดการเลยไหม เจสันถามเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่จะตามหาหรือจัดการใครสักคน เพราะเจสันเป็นอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยรบพิเศษและเขาก็ได้ก่อตั้งบริษัททหารรับจ้าง Private Military Company พี เอ็ม ซี ขึ้น พูดได้ว่าเขาสามารถเป็นได้ทั้งผู้ปกป้องหรือผู้ทำลายแล้วแต่ว่าจะถูกว่าจ้างให้ทำแบบไหน ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการแล้วทำไปทำไมได้ผมจะสืบให้ว่าแต่ถ้ารู้แล้วคุณจะทำยังไงจะให้ผมจัดการให้ด้วยไหม ไม่ต้อง ผมจะจัดการมันด้วยตัวของผมเองโทษฐานที่บังอาจมายุ่งกับคนของผมวินกล่าวเสียงเหี้ยม ที่ทำงานของทีม เนื่องจากเมื่อวานเขาเคลียร์งานที่ค้างๆอยู่จนหมดแล้วทำให้วันนี้ทีมสามารถทำงานได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้น ช่วงพักเที่ยงทีมออกไปทานอาหารพร้อมเพื่อนที่ทำงานเมื่อมองไปยังรอยล้อบนถนนสีเทาหน้าบริษัททำให้เขานึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ถ้าวินไม่ช่วยเขาไว้ไม่แน่เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ น่าแปลกที่รถคันนั้นพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วขนาดนั้นในเขตพื้นที่ชุมชนหรือคนขับจะเมา จู่ๆทีมก็นึกถึงท่าทีข่มขู่ของทนายประวิตรหรือว่าจะเป็นพวกเขาทีมไม่อยากจะคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นคนบงการเรื่องนี้ เพราะมันน่ากลัวจนเกินไปแค่คิดทีมก็รู้สึกสันหลังเย็นวาบคนเราจะโหดร้ายได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ช่วงบ่ายทีมเดินไปชงกาแฟที่ห้องแพนทรีของบริษัท ก๊อกก๊อกใครบางคนเคาะประตูห้องแพนทรีที่เปิดค้างไว้ เมื่อทีมหันไปมองก็ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูอย่างประหม่าแต่ดูจากป้ายพนักงานที่ห้อยคออยู่ทำให้ทีมทราบว่าอีกฝ่ายชื่อสัตวัฒน์ที่อยู่แผนกไอที แต่ทีมไม่คุ้นหน้าเขาและแน่ใจว่าพวกเขาไม่เคยคุยกันมาก่อน คือคือคุณอาจจะจำผมไม่ได้แต่ผมชื่อสัตวัฒน์อยู่แผนกไอทีเราไม่เคยคุยกันแต่ผมเคยเห็นคุณหลายครั้งตอนเข้าไปติดตั้งระบบที่แผนกของคุณ คนตรงหน้าเริ่มแนะนำตัวอย่างประหม่า อ๋อยินดีที่ได้รู้จักครับทีมตอบรับตามมารยาทและตั้งท่าจะเดินออกมา เดี๋ยวก่อนครับคือผมได้ยินว่าคุณเลิกกับสิทธาแล้วผมก็เลยรวบรวมความกล้ามาบอกคุณ คือผมชอบคุณมานานแล้วถ้าให้บอกตรงๆคือคุณเป็นสไตล์ที่ผมชอบเลย แต่เพราะเมื่อก่อนคุณมีแฟนแล้วผมก็เลยได้แต่แอบมองแต่ถ้าคุณไม่รังเกียจลองคบกับผมได้ไหมครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับแต่คุณไม่ใช่สไตล์ที่ผมชอบทีมพยายามเดินหนีหลังจากปฏิเสธอีกฝ่าย แต่ศตวรรษขยับมาขวางไว้แล้วพยายามตื้อต่อ ผมยินดีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแบบที่คุณชอบนะทีม ทีมหันไปมองอีกฝ่ายด้วยท่าทีขอโทษพร้อมย้ำอีกครั้ง ผมขอโทษจริงๆนะแต่ผมคิดว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอก ผมหวังว่าคุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณเร็วๆนะครับ ทีมรีบเดินออกจากห้องแพนทรีทันทีที่พูดจบทิ้งให้อีกฝ่ายมองตามอย่างเศร้าๆศตวรรษมองตามหลังทีมเขาทำงานบริษัทนี้มาปีกว่าแล้วหลายๆครั้งที่เขาแอบมองทีมยิ้มหรือหัวเราะกับเพื่อนร่วมงาน สำหรับเขาแล้วทีมให้ความรู้สึกสดชื่นสบายตา แต่ก็อบอุ่นน่าอยู่ใกล้แต่เขาก็ได้แต่แอบมองเมื่อทราบว่าทีมคบหาอยู่กับสิทธา แต่หลังจากที่ได้ยินว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วก็ทำให้เขามีความหวังอีกครั้งแต่ก็ผิดหวังอยู่ดี เมื่อทีมเดินมาถึงโต๊ะทำงานก็เห็นว่ามีสายที่ไม่ได้รับจากวินเขาจึงรีบโทรกลับ วินโทรมามีอะไรหรือเปล่า ผมอยู่หน้าบริษัทของคุณ คุณออกมาแป๊บหนึ่งได้ไหม ได้เดี๋ยวผมออกไป ทีมรีบเดินออกไปหาวินเพราะคิดว่าเขาคงมีเรื่องด่วนถึงต้องมาหาในเวลาทำงานของเขา วินที่นั่งรออยู่ในรถออกจากรถเดินมาหาทีมทันทีที่เห็นเขาเดินออกมาหน้าบริษัท มีอะไรหรือเปล่าวินทีมถามทันทีที่เข้าใกล้กัน ผมต้องไปกรุงเทพเย็นนี้จะกลับมาพรุ่งนี้บ่ายๆนะวินบอก เหรอไม่ต้องเป็นห่วงนะผมมาทำงานเองได้ ไม่ วินปฏิเสธอย่างหนักแน่น ผมจะส่งรถมารับส่งคุณห้ามขึ้นรถกลับเองเด็ดขาดนะถ้าไม่อยากให้ผมเป็นห่วงวินย้ำโอเคเพื่อความสบายใจของคุณผมรับปากทิมบอกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ ขอบใจนะ วินลูบผมทิมอย่างอ่อนโยนแล้วบอกว่าผมไปคืนเดียวเดี๋ยวจะรีบกลับนะ อืมทิมที่รู้สึกอุ่นวาบในหัวใจรับคำอย่างแผ่วเบา เขาคิดว่าเหตุการณ์เมื่อวานมีส่วนทำให้วินเป็นห่วงเขาจนถึงขั้นจัดรถรับส่งมาให้แม้ว่าเขาคิดว่าสามารถดูแลตัวเองได้แต่ก็ยอมทำตามเพื่อความสบายใจของวิน หลังเลิกงานทีมเดินออกมาหน้าบริษัทแล้วต้องตะลึงเมื่อเห็นชายร่างใหญ่สองคนในชุดสูทสีดำสนิทยืนอยู่ข้างรถยนต์สำหรับผู้บริหารสีดำสนิทเช่นกัน ทีมรีบขึ้นรถก่อนที่เพื่อนร่วมงานจะมาเห็น เพราะแม้แต่เขาเองเห็นแล้วยังรู้ว่ามันโอเวอร์เกินไป จบตอนที่สิบเอ็ด